I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it. I don't need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command now. They're looking right at me to see if I succeed, to see if I believe.
เบื่อไหมเวลาที่จะซื้อหรือขาย ID ทีไรก็โดนโกงทุกที นี่เลยครับเพจแอดมินสั่ง PTH ร้านเกมออนไลน์ มีทั้งรหัส ROV และ Free Fire สามารถผ่อนจ่ายได้ด้วยนะครับ ถ้าจะสั่งซื้อหรือดูภาพเพิ่มเติมทักแชทเพจได้เลยนะ รับประกันทุก ID ให้ความช่วยเหลือครบวงจร เครดิตเยอะรีวิวมากมาย และก็ระวังคนแอบอ้างด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะ ถ้าซื้อแล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องเบสเรียวตะด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เบสเรียวตะ Channel นะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ผมหายไปหลายวันเนาะผมติดภารกิจนะครับ ติดทำงานนะครับ ยาวเลยนะครับ ตอนนี้ก็ว่างแล้วนะครับ สามารถกลับมาลงคลิปให้ทุกคนได้ดูเหมือนเดิมแล้วนะครับผมยังไงเนี่ยผมก็คิดถึงทุกคนเสมอนะครับ คิดถึงคอมเมนต์ของทุกๆคนนะครับ ใครที่คอมเมนต์มาเนี่ยผมตอบหมดเลยนะครับ ถ้าผมมีเวลาเนี่ยผมก็จะมาไล่ตอบทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับผมยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และตอนนี้ช่องของเราเนี่ยก็มาถึง 5,000 sub แล้วนะครับผมดีใจมากๆเลยนะ แล้วผมก็มีตัวหนึ่งนะครับที่มันเป็นตัวแมวผมนะ ผมอยากจะทำออกมาให้ทุกคนได้รับชมนะครับผมนั่นก็คือมูราดนั่นเองนะครับมูราดเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบมากๆเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ตัวละครมันค่อนข้างที่จะอ่อนแอมากๆ เนื่องจากโดน nerf ไป แล้วก็โดนมูราดมันแพ้พวก fighter ที่มี skill แบบ mobility สูงๆ คือมี skill คล่องตัวสามารถเข้ามาจับเงามันได้อะไรประมาณเนี้ยมูราดในตอนนี้มันก็เลยไม่ค่อยเก่งนะครับผมไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาสอนเล่นมูราดนะครับผมโอเค เราจะพาไปดูเซตไอเทม rune พลังแฝงนะครับเซตไอเทมเซตนี้จะเป็นเซตที่ไม่มีเกาะเกิดนะครับผมแต่ผมแนะนำนะครับชิ้นสุดท้ายเนี่ยเป็นเกาะเกิดดีกว่านะครับ แต่ว่าเซตนี้ผมอยากได้ดูดเลือดนะครับ ผมอยากจะ trade กับฝั่งตรงข้ามให้มันชนะแบบชัวร์ๆนะครับ ไม่แบบถึงแบบวัดๆไปเลยอะถึงตายก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่าเล่นเอาแบบ trade แล้วได้เลือดคืนมาเยอะๆอะไรประมาณเนี้ยผมต้องการแบบนั้นนะครับผมก็เลยขึ้นชิ้นสุดท้ายเนี่ยเป็น The Beat ซะเลยนะครับผมแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ work เลยนะครับเพราะว่าตอนเราสับ ulti เนี่ยเราได้เลือดคืนมาประมาณ 30-40% เลยนะเพราะว่า ulti ของมูราดมันก็ดูดเลือดได้ไงบวก The Beat ไปอีกมันก็ดูดเลือดเข้าไปอีกมันแบบได้เลือดคืนมาอย่างเยอะเลยนะครับผม ส่วน rune นะครับผมก็จะใช้เป็น rune เซตนี้เลยนะครับผมมันจะมีซอสเข้ามาด้วยนะครับมันจะทำให้เราฟาร์ม creep ป่าได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับ rune ซอสนะครับผม โอเคถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นมูราดใน patch ล่าสุดนี้นะครับโอเคผมจะขึ้นเป็น Hunter Knife มาก่อนนะครับก็คือมีดฟาร์มขั้นแรกนั่นแหละเราก็จะขึ้นมาเป็น War Boot เลยนั่นก็คือ boost ความเร็วโจมตีนะครับผมจะทำให้เราเนี่ยเก็บ stack ได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็ใช้ ulti ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันจะเดินเร็วแล้วก็ตีเร็วนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยจะมาอธิบาย skill ของมูราดกันก่อนนะครับ skill หนึ่งของมูราดเนี่ยจะกระโดดได้2ทีนะครับแล้วก็ทิ้งร่างเงาไว้นะกระโดดกดทีที่3เนี่ยจะกลับมาร่างเงานะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็ติด mini stun ด้วยนะครับสำหรับกิลเดอร์มาทำอะไรเพื่อนออกไปเถอะเราขอฟาร์มแบบเงียบๆได้ไหมโอเคพูดรู้เรื่องนะครับผมไบโอมาไล่นะ ดีมากเพื่อน skill 2ของมูราดเนี่ยจะทำการสร้างพื้นที่เป็นวงทรายขึ้นมานะครับถ้าโดนขอบๆเนี่ยจะเจาะเกราะด้วยนะค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับผมแล้วก็ skill นี้ทำให้มูราดเนี่ย หลบการโจมตีได้ด้วยนะคือไม่ตกเป็นเป้าหมายนะครับผมประมาณนี้เนาะ เพนมาช็อตนี้เราก็กลางโอ้โหเขาไม่เข้าว่ะทุกคน โอเคผมจะไม่ตามเพนนะเพราะว่ามันจะเสียเวลานะครับผมโอเคเพื่อนเราได้นะ ผมจะเคลียร์ wave กลางเลยนะครับ ส่วน ulti เนี่ยเงื่อนไขในการใช้ ulti ของมูราดเนี่ยจะต้องมี stack ถึง4 stack นะครับผมมันถึงจะสามารถใช้ได้นะ มันก็จะสับจุบๆๆแล้วก็ดูดเลือดนั่นเองนะครับผมเป็น เนี่ยเก็บครบ4 stack อย่างเงี้ยเราก็จะใช้ได้นะครับมันจะปลดล็อก ulti นะครับ แล้วก็เก็บครบ4 stack เนี่ยจะได้อีก1 passive นะครับนั่นก็คือเพิ่มพลังโจมตีนะมันจะทำให้มูราตีแรงแล้วก็สับแรงขึ้นนะครับผมแต่ว่าอยู่ไม่นานเนาะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วในส่วนของ skill ของมูราดนะครับโอเคเราจะมาอธิบาย gameplay กันต่อนะครับ เดี๋ยวผม จริงๆผมอยากแท็กล่างนะแต่ว่าผมจะทันหรือเปล่า ไม่น่าทันนะทุกคนเดี๋ยวเราตีมังกรเล็กไปเลยนะครับ ผมจะไม่สับกับมังกรเล็กนะครับจะไม่ใช้ skill หนึ่งเลยนะเผื่อแบบต้องบวกนะครับผมแต่ต้องสับเพราะว่าอันเลนเหมือนจะไม่ปล่อยนะก็ไม่ปล่อยจริงๆทุกคนจริงๆอ่ะ buff เนี่ยควรจะให้ผมนะเพราะว่ามันจะทำให้ผมวิ่งเร็วนะครับมันจะทำให้ผมแบบ ไปไล่ gank ได้ง่ายขึ้นอ่ะ โอเคไม่เป็นไรทุกคนเขาอยากได้ก็เอาไป สับ creep เคลียร์กลางไปเลยเพนเข้ามาแล้วทุกคนเรา skill 2หลบนะประมาณนี้มาดิมาดิเราไล่ตีเลยนะเขาหมด skill หนีนะทุกคนโอเคแบบ ตายแบบ easy เลย <laughs> ผมไม่ต้องใช้ ulti เลยนะเพราะว่ามูราดเนี่ยมันอย่างที่ผมบอกไปนะถ้ามันเก็บ stack ครบ4 stack มันจะได้ damage ไม่ใช่สิคือมันจะได้พลังโจมตีเพิ่มนะนั่นแหละมันจะทำให้มันตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้เนี่ยเราก็พยายามสับแบบ2กองขึ้นไปนะครับเล่นมูราดนะอย่าพยายามไปสับแค่ตัวเดียวนะมันจะทำให้เราฟาร์มช้านะครับผมมันจะไม่ค่อยคุ้มนะ ช็อตนี้ข้างบนมีนกนะครับผมก็เราเล่นได้เลยนะช็อตนี้ถ้ามีนกอย่างเงี้ย สวยเพื่อนทำได้นะครับโอเคเราก็ไปเก็บนี่ถ้าเกิดมีนกก็ประมาณนี้เลยนะถ้าเกิดเจอเพื่อนที่เล่นเป็นๆเนี่ยเขาก็จะไม่ตีนกก่อนนะครับเขาจะรอมูราดนะครับถ้าเกิดมูราดมาจบเลนนี้เขาก็จะยังไม่ตีนกนะครับเนี่ยมันเอาไว้เล่นเอาไว้ poke อย่างนี้นะครับ เนี่ยเข้าไป poke แล้วก็ออก ประมาณนี้ ผมอยากตีมังกรนะแต่ว่าเหมือนเพื่อนจะไม่มาช่วยนะเพราะฉะนั้นผมจะไปเอา wave กลางนะครับ จริงๆคือเราตีมังกรฟรีได้เลยนะเมื่อกี้นี้แต่ไม่เป็นไรทุกคนเราเลือกเดินมาทางนี้แล้วนะ ก็ มุ่งตรงทุกคนกลับไปฟาร์มต่อ โอเค พยายามลาก2กองอย่างที่ผมบอกนะครับ เนี่ยตีไว้เนี่ยประมาณ 1,800 นะครับผมเนี่ย แล้วก็มาสับนะครับจริงๆก็คือ 2,000 นิดๆก็ได้ 2,200 ก็ได้นะครับผม มันก็สับตายนะในช่วงเวลแรกๆนะครับผม มูราดเนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ยเราก็พยายามฟาร์มไปก่อนนะครับพยายามแบบหาของไปก่อนนะพอมันได้ไอ้ ได้ Broken Spear มาแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มเก่งแล้วนะครับผมแต่ตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะแต่ถ้ามีเพื่อนชงให้เนี่ยก็ได้อยู่นะครับ โอเคช็อตนี้ ป่าเขามาตายแบบงงๆนะครับ <laughs> โอเคคือเหมือนเพื่อนเราต้องการจะเวทนะครับโอเคผมก็จะมาช่วยเพื่อนนะเพราะว่าป่าเขาตายนะครับป่าเขาเกิดมาแล้วนะ กด ulti ทุกคน skill 2 ulti เรียบร้อยครับกด smite ไปด้วยนะได้ชัวร์ๆฟอร์เรนนี่ไหวนะครับอุ๊ยเพนมาอย่างนี้ไม่ไหวละ โอ้โหผมไม่คิดว่าเพนจะมาว่ะทุกคนแต่มันมานะเพื่อนเราล่วงไปด้วย โอเค เราก็ตีไปนะครับผมเนี่ยก็ ฟาร์ม2กองแบบนี้นะครับ นี่ โอเคมันก็จริงๆอ่ะคือมันจะฟาร์ม3กองก็ได้นะครับแต่ว่าผมว่า ฟาร์ม2กองเนี่ยมันก็เร็วพอกับ3กองนะครับถ้าเกิดจะฟาร์มลากสามารถลาก creep ลง blue เนี่ยฟาร์ม3กองได้นะครับมูราเนี่ยแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดมันพลาดขึ้นมาเนี่ยมันจะเสียเวลาเนาะช็อตนี้เราก็เข้าไปปอกเอ้ยเข้าไป poke นะครับ ตอดอะไรประมาณเนี้ย มูราดมันก็เป็นตัว poke ที่ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มี ulti ใช่ปะเราก็กระโดดกระโดดเข้าไปฟัน1ทีกด skill 2แล้วก็กดกลับมานะครับมันก็จะได้ติด Curse of Death ด้วยนะเพราะว่าเราสร้างความเสียหายครบ3ทีไงมันก็ติด Curse of Death เนี่ยมันก็ต่อเลือดไปประมาณ 40-50% นะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ โอเคช็อตนี้ผมจะเข้าไป poke วิปนะผมสามารถฆ่าวิปได้นะโอ้โหวิปเขาหนีว่ะแต่กิลเดอร์เขาไปดักล่างผมว่ะยังไงผมก็ต้องกลับนะ โอ้โหไม่น่ารอดทุกคนช็อตนี้ ผมต้องตายแน่เลยว่ะโอ้โหไม่น่าเล่นเลยทุกคนจริงๆอ่ะคือเนี่ยข้อเสียของมูราดมันตรงนี้ทุกคนถ้าเกิดคนเล่นเป็นเนี่ยมันคือมันก็จะมารับล่างอย่างเงี้ยมันก็จบแล้วทุกคนมูราดอ่ะแก้ไม่ยากนะ ผมจะไปรับ wave ให้เพื่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนเราไม่ยอมกลับมานะ เดี๋ยวป้อมแตกนะครับ เรา ulti ไล่ไปเลยนะเนี่ยอย่างนี้คือเขาไม่มีเลือดเล่นแล้วนะ ป่าเขาเนี่ยเขาจะไป gank บนไม่ได้แล้วนะเขาต้องเลือกว่าเขาจะฟาร์มหรือเขาจะกลับบ้านนะครับผมช็อตนี้โอเคถือว่าเราทำดีนะครับ โอเคเราก็เก็บ blue ฟาร์ม2กองประมาณนี้นะครับผม ผมจะพูดถึงตัวที่มูราดมันชนะทางแล้วก็มูราดไม่ชอบนะครับ ตัวที่มูราดชนะทางเนี่ย ในเกมเนี่ยแทบทุกตัวเลยนะฟอร์เรนก็เป็นตัวที่ไม่ชอบมูราดเพราะว่ามันต้องโยกเก็บดอก แล้วถ้ามูราดมันกลาง skill 2เนี่ยก็คือฟอร์เรนเนี่ยมันจะโยกยากแล้วนะครับผม ส่วนเพนเนี่ยมันก็แพ้ทางมูราดอยู่แล้วนะครับ ผมชอบเอามูราดมาสู้กับเพนนะครับ เพราะว่าเวลาเพนมันร่างเงาเข้ามาเนี่ยเรามีสิทธิ์เลือกว่าเราจะหนีหรือว่าเราจะสู้นะครับ ถ้าเกิดเรากด skill 2หลบใช่ปะเฮ้ยแต่ช็อตนี้เพื่อนเรา ผมต้องเข้าไป ไล่เขาหน่อยว่ะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวป้อมแตกนะ โอเค เราจะเก็บ stack มาแล้วเราก็มาไล่ประมาณนี้นะครับผม โอเค ฟอเรนติโนยังไง เฮ้ยโหมันมีคนมารอรับล่างผมด้วยว่ะ ไอ้ซานิดนะทุกคนเมื่อกี้นี้ ผมก็นึกว่าเขาจะมาเก็บดอกนะ ได้ไหม ไม่ได้นะทุกคนฟอเรน เมื่อกี้นี้ผมใช้ skill 1ไปที่ดอกนะครับ ผมนึกว่าเขาจะโยกมาเก็บดอกนะครับ ถ้าเกิดเขาโยกมาเก็บดอกเนี่ยไม่รอดแน่นอนนะ โอเค เรามาพูดถึงตัวที่มูราดชนะกันต่อนะครับสำหรับเพนเนี่ยมันไม่ชอบมูราดอยู่แล้ว ถ้าเกิดเพนมันร่างเงาเข้ามา เราก็กด skill 2ทุกคน ถ้าเกิดมันลงมาฟันเนี่ยคือมันก็ตาย แต่ถ้ามันไม่ลงมาฟันอ่ะคือมันก็เลยไป มันก็ปล่อยมันไปทุกคน เราก็ใช้ skill 1หนีได้นะ ส่วนซานิดเนี่ยก็ไม่มีอะไรทุกคน มันไม่มีอะไรจะมาต่อกรกับมูราดเลยนะ เนี่ยดูดิ มาดิ เรียบร้อยทุกคน เห็นปะซานิดนี่คือแบบตัว easy เลย เฮ้ยฟอร์เรนเองลำเยอะเกินไปละ มันโอเคสวยเพื่อน ผมจะตีป้อมไม่แตกนะ ที่เหลือก็ค่อยจัดเขาต่อนะครับ ไปไหนอะ โหต้องกดกลับมาว่ะทุกคน ถ้าเกิดเขาอุ้ย มันมาว่ะทุกคน เดี๋ยวเรารอ skill 2หลบประมาณนี้นะครับผม skill 2เรามาพอดีนะ เมื่อกี้นี้ฟอร์เรนเนี่ยจริงๆผมจะฟันต่อก็ได้นะ แต่ผมกลัวเขาจะใช้ skill 2งัดผมแล้วติด stun นะครับ แล้วผมอาจจะมีสิทธิ์ตายได้นะครับ ผมก็เลยต้องเลือกที่จะถอยนะครับ โอเคช็อตนี้เรามี rune ดูดเลือดแล้วก็ซื้อดูดเลือดเล็กมานะครับ แล้วก็ไม่กลับบ้านนะครับ แล้วก็ฟาร์มหาเงินไปนะ เนี่ยเราก็ได้เลือดนะ โอเคเรามารับ wave กลางให้เพื่อนเลยนะครับผมเนี่ยรับสูงได้เลยนะฟอร์เรนมานะฟอร์เรนไม่กล้าทำอะไรเราอยู่แล้วนะครับเราก็ระวังหน่อยนะ แต่ผมฆ่าเขาได้นะเนี่ยฟอร์เรน จะไปไหนเพื่อน เอาสักหน่อยปะสักหน่อยไหมล่ะ สักหน่อยไหมล่ะฟอร์เรนสักหน่อย มันโยกได้ว่ะทุกคนแต่มันไม่มีเลือดเล่นหรอก มันจะไปหรือเปล่าอุ้ยซานิดอุ้ยเพื่อนเราแห้งหมดเลยว่ะทุกคน แต่ผมจะเข้าไปตอดได้นะมาดิเพนเอ้ยยังไงตีนะครับผมตีไป รอ มาดิ มาดิโอ้โหช็อตนี้ ผมรอดเฉยเลยว่ะทุกคน <laughs> โอ้โหนึกว่าผมจะไม่ไหวแล้วนะแต่ไหวเฉยเลยว่ะทุกคนไปโคตรแรงเลยว่ะเรา มีทั้ง skill 2หลบอีกนะ เลือดเท่านี้คือผมสู้ฟอร์เรนได้นะเพราะว่าผมรวยมากๆอะ โอเค เขาหนีนะ เหมือนตรงกลางจะมี fight นะครับผมก็จะไปเก็บ stack จาก creep ตรงกลางนะครับนี่ประมาณนี้ เก็บ stack ไปแล้วก็ค่อยเข้าไปสับนะครับสับตายไม่ตายไม่เป็นไรนะสับไปก่อนก็ได้มา1ตัวทุกคนเราจะไม่กลับไปนะเพราะว่า กิลเดอร์มันไปรอรับล่างนะถ้าเกิดเรากลับไปเมื่อกี้นี่คือแตกแน่นอนนะเราก็พยายามดูดีๆนะครับว่าใครรับเราบ้างนะช็อตนี้มาดิ ผมว่าผมต้องวัดว่ะ มา โอ้ผมไม่รอด <laughs> แต่ว่าผมก็คุ้มอยู่นะผมได้มา3ผมสู้ซานิตได้นะเพราะว่าผมมีดาบแดงแล้วตอนนี้ เรียบร้อยโอ้โหฟัน2ทีตายนะครับ มาดิคือเราเก็บ stack ไว้นะเนี่ย คือเราจะเอ้ยโอ้โหมาตีผมจะเก็บ stack ไว้โอ้เพื่อน กิลเดอร์ไม่น่ารอดทุกคน มาเรียบร้อยแตกนะ วิบเดินมาตรงล่างเราแล้วนะกลับไปฟัน โอ้โหผิดคาดไปหน่อยแต่โอ้โหแลกกันไปทุกคน ผมจะเก็บ creep ตัวเล็กไว้เล่นนะครับเพราะว่าเอาไว้กันบ้านนะผมจะไม่ตีทิ้งนะตอนนี้เราได้ The Beast มาแล้วนะทุกคนมันจะ ช่วยให้เราแบบ อุ้ยอะไรอะโหยิงแรงจัดๆเลยว่ะ มาดิฟอร์เรนเอาหรือเปล่าแค่นี้นะทุกคนเดี๋ยวเราไปเก็บ creep ที่เราเก็บไว้นะเนี่ยประมาณนี้ วิธีการเล่นมูราดเวลาตั้งรับนะครับเราพยายามเก็บ creep ตัวเล็กไว้นะเอาไว้เนี่ยเก็บ stack แล้วก็เข้าไปสับนะครับอย่างนี้เรียบร้อยดีเพน ไม่น่ารอดทุกคน ไอ้นาตาย่าอย่าฉีด creep ค่าโอเคสวย โอ้โหเพื่อนเราตายเละเลยว่ะทุกคน โอเคเรายังมี creep เล็กตรงนี้นะเราก็เก็บ stack นะครับ โอ้โหเดอะบีดดูดเลือดแรงมากแต่ก็โดนยิงแรงเหมือนกัน ยังไงอะมาดิผมต้องวัดแล้วล่ะช็อตเนี้ย โอเคเดี๋ยวผมจะตีเก็บ stack ตรง red นะครับผมถ้าเกิดเขาเข้ามานี่เขาไม่รอดแน่นอนนะ มาปะโอ้ไม่เรียบร้อยดิใช่ช็อตเนี้ยเรียบร้อยครับผมร่วง กลับไปตี red นะฟลอเรนติโน่นี่เราฆ่าได้นะถ้าเกิดเขาไม่กลับ อยู่ไหน โอเคผมจะไม่หาแล้วนะเพราะว่าผมจะเคลียร์ creep นะครับ ทำ wave นะให้ wave มันดันไกลนะเพราะว่าเลนบนเราดันสูงเลย เหมือนจะต้องกลับไปช่วยเพื่อนว่ะทุกคนโอ้โหเพื่อนเราตายอีกแล้ว คือตอนนี้คือเพื่อนเราเนี่ยเล่นไม่เอาอะไรเลยนะเล่นไม่เอาอะไรเลยอะ <laughs> ผมดูทรงแล้วตอนนี้เหมือนมีแค่อันเลนตัวเดียวปะที่แบบทรงดูดีอะที่เหลือแบบเล่นไม่ค่อยเอาอะไรเลยว่ะทุกคน คือเกมที่ผมฆ่าไป17ตัวแล้วอะสกอร์รวม25ทุกคน ผมเอาไป17แล้วอะ อันเลนเปิดเลยเหรอเพื่อนโอเคเดี๋ยวเราจะเปิดนกก่อนนะ เฮ้ยเพนมาว่ะทุกคนช็อตนี้ไม่น่ารอดนะเพนเอาหลอนหลอนหลอนเรียบร้อยดิหลอนก็เรียบร้อยดิ โหเปิดยากว่ะทุกคนเพราะว่าเขาหายไปหมดเลยนะเพราะว่าเราฆ่าเพนตรงนี้ไปด้วยเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะมานะ เพราะฉะนั้นเราก็เดี๋ยวผมจะกลับไปเอาบูผมก่อนนะกันไม่รู้ฟอร์เรนเอาไปยังโอเคฟอร์เรนมันไปโผล่ล่างนะ ดูอย่าง minimap นะทุกคนโอเคน่าจะได้แล้วนะตรงนี้ เห็นป่ะถ้าเกิดผมเปิดคลองเนี่ยมันมีสิทธิ์โดนแย่งนะ แล้วเปิดนกก็ได้นะทุกคนหรือเราจะเก็บนกไว้เล่นประมาณนี้ก็ได้นะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่าโอเคไม่มีนะ เช็คเฉยเช็คเฉย เข้าไปโป๊กก่อนหนึ่งทีทุกคนเข้าไปต่อนะตอนนี้เลือดเขาน่าจะยุบไปเยอะทุกคนเนี่ยเห็นปะ ต่อเราเข้าไปต่อแล้วรอบนึงแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปสับอีกรอบนึงนะ มาดิ หู ติดกับดักผมเต็มๆติดกับดักผมเต็มๆช็อตนี้ โอเคเราต้องเปิดมังกรแล้วว่ะทุกคนเลิกงามยำดีมาแล้ว skill 2หลบไป ulti หลบอีกหนึ่งที โอเคตีไป ตีไป มา มังกรตีมาเราก็หลบทุกคนไม่ยาก เรื่องง่ายๆเรื่องง่ายๆที่มูราดสามารถทำได้ โอเคเราได้ไข่มานะ นี่แหละประกันชีวิตเราเราไม่มีของตายเกิดนะทุกคนเราเอา The Beast มาวัดใจนะช็อตนี้ <laughs> โอเคเราจะดันบนนะเพราะว่าเขาตาย3ทุกคน เพื่อนเราดันกลางเพื่อนเราดันล่างนะเราก็ต้องดันบนนะ โอเค ulti สับไปเลยนะทุกคน ผมจะเข้าไปเอาป้อม วิเพนมาเราต้องกด2หลบนะวิแต่เพนมาเล่นเป็นว่ะทุกคนมันไม่ลงมาฟัน ตีเก็บ stack นั่นไงเพนมายิงด้วยมาดิไข่เด้งทุกคน ได้หรือเปล่ามาดิมาดิ เจอ The Beast บวกไข่เข้าไปถ้าผมไม่มี The Beast นี่ผมร่วงไปแล้วทุกคนต่อให้ผมมีก่อเกิดนะผมเกิดมาก็โดนเขาเหมือนเดิมนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้น The Beast เนี่ยผมคิดว่าเป็น item ที่คุ้มมากๆสำหรับเกมนี้นะ เฮ้ย โอ้โห เพื่อนเราร่วงไปอีกแล้วว่ะทุกคน ยังไงเนี่ยเพื่อนถอยมาได้ไหม เพื่อนถอยมาเพื่อนเราสามารถเอา ulti รับนายได้ โอเค ตีบูเขานะ ไวโอนี่น่าโดนมากเลยนะ <laughs> เดินกิ้งมายิงกับผมด้วยอะ เราเปิดเลยแล้วกันทุกคนเพราะว่าเขากำลังวุ่นกับการกันบ้านอยู่นะเขาเรียกว่าเปิดที่เผลอแต่มันมาแล้วว่ะทุกคน ไม่รู้ว่าผมเอาอะผมวัดไปเลยอะผมวัดไปเลยอะสวยเพื่อนไวโอ เฮ้ยไวโอ เฮ้ย สับช่วยเพื่อนไปสับช่วยเพื่อนไป โอ้โหจะตายจะตายต้องออกต้องออกต้องออกยาวทุกคนทิ้งต้องทิ้งเพื่อนนะช็อตนี้เรากลับไปเราก็ตายนะ มา โอ้โหเพนมันมาเคลียร์ creep เล็กผมแล้วว่ะมันค่อนข้างที่จะฉลาดมากไอเพนตัวเนี้ย มันจ้อแจ๊กับผมมากเลยนะไอเพนตัวเนี้ย โอเค ไม่มี creep ให้ผมเล่นเลยว่ะ ถ้าเกิดมูราดเนี่ยคือเกมแบบเนี้ยคือมูราดไม่ค่อยชอบนะถ้าเกิดโดนปิดป่าแล้วก็โดนเคลียร์ creep หมดป่าเนี่ยคือมันจะเล่นยากมากๆมันจะไม่มี creep ไว้เก็บ stack เข้าไปฟันนะเพราะว่าเนี่ยเข้าไปฟันอย่างเงี้ยคือ stack มันไม่ได้แน่นอนทุกคนดูดิกิลเดอร์มัน ulti รับเลยอะ คือผมไม่สามารถตีได้อะถ้ากิลเดอร์อะ ผมจะ เฮ้ยโอ้โหมันมาโอ้โหไอ้กิลเดอร์แม่งป่วนจัดเลยว่ะทุกคน กิลเดอร์กับเพนนะสองตัวเนี้ยมันคือมันโฟกัสผมมากเลยนะ คือมันรู้ไงว่าตอนนี้คือทีมผมเนี่ยคือผมแบกอยู่นะมันก็เลยแบบต้องโฟกัสผมอะ แต่ตอนนี้คือมันหมดเวลาของผมนะคือผมจะไม่ค่อยเก่งมากกว่านะถ้าเกิดมันไม่มี creep แบบให้ผมเล่นอะ ผมเข้าไปสับแบบสดๆเนี่ยคือมันอาจจะไม่ตายนะแล้วผมอาจจะโดนลุมตายได้ด้วยนะเอ้ยช็อตนี้เรามี creep ทุกคนเล่นได้นะ เรียบร้อยไปดิมา แตกไปก่อเกิดเหรออุ้ย สวยนะเพื่อน ค่อยๆนะทุกคนเรารอเข้าตอนมี skill นะโอเคเข้าแล้วออกประมาณนี้ เดี๋ยวเรารอเข้าใหม่อุ้ยเพนมาโอ้โหแตกเลยมันฟันผม2ที จัดไปเพื่อน ผมเห็นเขาอยู่ล่างเยอะนะผมจะวัดใจเปิดมังกรเลยนะครับผม โอเคนะป่าโผล่ล่างแล้วทุกคนสวย เราก็แอบตีมังกรเนียนเลย ต้องวัดนะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดเราไปบวกข้างล่างเนี่ยเราคิดว่าเราบวกไม่ไหวนะ creep ก็ไม่มีนะทุกคน เอ้ยมังกรมันเดินกลับอ่ะโหผมกดสับไงแล้วเมื่อกี้เนี้ยคือมันเหมือนว่ามันหายแบบออกไปจาก map อ่ะ คือมังกรมันเลยงงไงทีนี้คือมันก็เลยเดินกลับมันก็เลยแบบรีเลือดเลยข้อเสียมูรามาตรงนี้แหละ โอเคเราได้ไข่มังกรมานะ เหมือนเขาจะเดินขึ้นมานะทุกคน โอเคเขาไม่มานะทุกคน โหยตี creep จะตายแล้วว่าจะเก็บ creep ไว้เล่นเท่าไหร่แต่น่าจะยังอยู่นะ โอเคเราดันบนนะเดี๋ยวเราต้องกลับไปช่วยเพื่อนเล่นข้างล่างนะเพราะว่าผมไม่คิดว่าเพื่อนผมจะบวกได้อะไม่คิดว่าเพื่อนผมแบบจะรับได้นะผมต้องกลับไปช่วยนะ เพนนะ อุ้ยไม่โดน เฮ้ยเบาเบาเพื่อนเบาเบาเรามี skill หนึ่งนะมาดิ skill สองไป มาดิมาดิมาดิเพนนะเอาหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บอุ้ยสวยดิมันปล่อยมังกรกลางอะมันพลาดแล้ว ผมเก็บ stack จากตรงกลางได้นะเนี่ย สวยเลยเรามี stack เล่นแล้วทุกคนเพนอยู่ซ้ายนะ ไปเอาเพนได้นะ เรียบร้อยสับไปเลย จะไปไหนอะจะไปไหนอะโดนไปดิหาได้เหรอคือมันพยายามจะเคลียร์ creep เล็กผมแล้วมันพยายามจะหาผมนะ อุ้ยซานิดนะสองไปโอ้โหผมนี่มือไวจะจัดมาดิ โอเคได้นะโอ้โหสวย คือเมื่อกี้เนี่ยคือที่ผมคือไม่จ่ออยู่เนี่ยเพราะเขาเกิดมาเนี่ยเขาสามารถกด skill 2สะบัดผมอาจตายได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เดินถอยแบบออกมานะครับแล้วก็กด ulti นะ เฮ้ยช็อตนี้คือโมเมนตัมเปลี่ยนแล้วนะเพื่อนเราต้องมาเอากลางนะ เฮ้ยทำไมเพื่อนเราสองคนไม่ยอมมากลางอ่ะ เพื่อนมาดิ โอ้โหเราจบได้นะ เฮ้ยฟอร์เรนยังไงอ่ะมาดิผมสู้ได้นะฟอร์เรนเอาหรือเปล่าล่ะเรียบร้อยดิเฮ้ยฟอร์เรนมันตายแล้วเพื่อน เฮ้ยไวโอนายโอ้โหนายไม่มาจริงเหรอวะเนี่ย คือผมต้องเก็บ creep นะเนี่ย เราไปสับเขานะเนี่ยเขาจะมีคนมากันแน่นอนหนึ่งคนนะมันเหลือวิป โอ้โหไวโอมามันยิงวิปแตกแล้วเนี่ย ป้อมด้วย ผมตีสดไม่ได้นะโอเคตีได้ละ โอ้เพนมาเพนมาเพนมาเบาเลยเพน ล่วงดิล่วงดิล่วงดิไอเพนคือเพนมันโฟกัสผมมากๆเลยว่ะ คือมันกะเอาผมคนเดียวเลยนะเนี่ยเกมเนี้ยไอเพนอะ คือตัวมันสู้ผมยากอยู่แล้วนะเพนอะ เฮ้ยผมไม่มี mana ผมน้อยมากเลยว่ะแต่ช็อตเนี้ยมันต้องเล่นต่อทุกคนเพราะว่าเขาตายสองนะแล้วเพื่อนเราเกิดครบอะมันต้องเล่นต่อว่ะยังไงก็ต้องเล่นต่อนะทุกคนเราต้องฝืนเล่นนะ สับไล่แบบให้เพื่อนนะไวโอยิงโอ้โหไวโอ นายไม่ยิงป้อมให้เราเลยอ่ะเฮ้ยเรามีคลิปนี้นะโอเคเราเก็บ stack ครบ4ทีนะแล้วเราก็รอไปเล่นนะครับผม เฮ้ยซานิตอะมาเรียบร้อยดิ ล่วงไหมโอเคสวย โหเพื่อนเราฆ่าซานิตต่อให้แล้วเนี่ยเพื่อนทำต่อหน่อยเพื่อนขอร้องละไวโอเอาหน่อย นายเป็น carry นะเพื่อนมา late แล้วเฮ้ยจะกลับไปไหนอะอ๋อเลือดไม่มี โหผมว่า จบไม่ได้กว่า23 นาทีแล้วทุกคนเรายังจบไม่ได้เลย เอ้ยไอวิปแตกไอวิปแตกเอ้ยตีป้อมไม่ได้มันกด ulti นะทุกคนผมต้องออก mana ผมหมดแล้วว่ะทุกคน ผมว่าผมต้องไปจากตรงนี้ละ แต่ว่า เพื่อนผมจะเล่นว่ะผมมี skill หนึ่งผมมี skill หนึ่งอะ มาดิเดินมาดิเดินมาดิเดินมาดิไอเพนเรียบร้อยโดนล้ำเรียบร้อย เอ้ยยังไง ได้นะโอเคเข้าไปช่วยเพื่อนทุกคน ด้วยความหวังดีด้วยความหวังดีมันกดแข็งอีกเล่นตัวเล่นตัวเหรอเล่นตัวเหรอเล่นตัวจริงไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเล่นตัวจริงเล่นตัวจริงโดน บูเกิดแล้วคนช็อตนี้สวยงาม นี่แหละนี่แหละ มีคลิปเล่นด้วย ไอ้อีกนิดไอ้ ทำอะไรวะน่ะ มันตีคีผมว่ะทุกคน มันเบอร์ปะเนี่ยโอ้โห เอ้ยมันอยู่โอ้มันเป็นสายปะเนี่ย ยิบเน็ต <laughs> คือตอนนี้คือเหมือนว่าผมกำลังเล่น R3 vs 7อยู่นะตอนนี้คือไอ้ยิปเน็ตกับไวโอเนี่ยมันน่าจะพวกเขาอะทุกคนมันไม่อยากจบว่ะเกมเนี้ยผมคิดว่า ทีมผมมีแค่3คนว่ะ ไอ้ยิปเน็ตมันมาตีคีผมทำไมวะเนี่ยผมงงตึบเลยว่ะ โอ เคเราจะเก็บมังกรเล็กก่อน เอา buff วิ่งเร็ว มังกรได้นะทุกคนช็อตนี้เพื่อนเราแบบสามัคคีคือพลังมากๆโอ้โหจัดไปเพื่อนรีบๆเบิร์ด มาดิสู้เปล่าอุ้ยเหยียบไม่ตรงเหยียบไม่ตรง เก็บ stack เล่นได้นะเก็บ stack เล่นได้นะเพื่อนเพื่อน โอ้โหเรียบร้อย โอ้กิลเดอร์ไปเงาผมด้วย โอ้โหยังไงเรียบแตกเพื่อนช็อตนี้ไม่น่ารอด อ๋อเพื่อนหายหมดเลยทุกคนโอ้โหถ้าเกิดเล่นตรงนี้คือเราชนะได้นะเพราะว่าผมมีนกให้เก็บ stack อ่ะผม poke ได้รอบนึงอ่ะแล้วเพื่อนเล่นแบบให้ผมอ่ะแล้วไอโอยิงไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมีอาเลนเข้ามาปิดอีกอ่ะผมคิดว่า fight เนี่ยยังไงคือเราก็ชนะนะแล้วเราได้ buff มังกรด้วยอ่ะโคตรพลาดเลยว่ะที่เพื่อนเราไม่เล่นนะเพื่อนเราแบบไม่รู้กับเรานะทุกคน ทำไมผมรู้สึกว่าเกมนี้มันยากมากๆเลยผมแบบ มันหมดเวลาที่มูราดมันจะเก่งแล้ววะทุกคนเฮ้ยเพน มาดิ ได้นะ ได้นะ มา โอเค เพนตายแบบหลายรอบมากเลยนะ แบบตายฟรีหลายรอบมากเลยนะ แต่ว่าทีมเราก็ยังทำอะไรไม่ได้อยู่ดีทุกคน คือมันต้องรวมตัวกันดันอะไอ้ roam แล้วก็ carry แล้วก็ mage อะควรไปยืนอยู่ด้วยกันตรงกลางนะ แล้วผมก็ดันบนหรือล่างก็ได้อะแล้วก็อันเลนก็ดันล่างก็ได้นะ ดันแยกกับผมอะ คือดูเงินผมดิ12,000เนี่ยผมทำอะไร โอ้โห มันยิงทีเดียวจะตาย โอ้ไม่ใช่ละ คือตอนนี้คือผมโดนอะไรมันก็เจ็บอะผมต้องออกดูเลือดกลับมาวะ โอเคเราขายก็เกิดทิ้งไปทุกคนเราไม่ต้องใช้อะเราใช้ดูเลือดนี่แหละ ผมว่าจี๊ดละ ถ้าเกิดผมฆ่าฟอร์เรนได้เนี่ย แต่มันยากอะฟอร์เรนมันออกของแท้งแล้วไง มันสับไม่ตายแล้วอะ แต่นี่คือผมต้องพึ่งอาเลนแล้วก็ไวโอเลตมากๆนะ เพราะว่าเวลานี้มันเป็นเวลาของพวกเขาแล้วนะ คือผมเนี่ยมันหมดเวลาของผมแล้วอะ แต่เหมือนว่าผมจะได้ป่าเขานะ เพราะว่าป่าเขาเดินขึ้นมา โอ้ฟอร์เรนผมเลือกป่าเขานะ โอ้โหช็อตนี้ เฮ้ย โอ้โห มัน flick ใส่ด้วย โอ้โห เรียบร้อยไม่รอด โอ้โห ยังไงดีวะเนี่ยเพื่อนผม เฮ้ยอาเลน ปึ้มโอ้โหอาเลนกระโดด3โอ้ผมโอ้โหผมขนลุกเลยว่ะช็อตเนี้ย ยังไงวะเนี่ยเพื่อน โอ้โหอาเลน นายช่วยทำแทนเราหน่อยเพื่อน นายแบกเราหน่อย เราอยากโดนแบกเหลือเกิน มันเกิดเพื่อน มันเกิด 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 สวยมาก เหลือฟอร์เรนแค่คนเดียวเพื่อน นายทำได้ เราเชื่อว่าพวกนายทำได้ ไป เข้าไปจบมัน ไปจบบ้าน อะไรกระโดดขี่คอแม่งไปดิ ทำไมอะฮะ ทำไมอะฮะ ฟอร์เรน กล่าวแล้วเหรอ กล่าวแล้วเหรอ โดนเพื่อนผมดิ มาดิ 4-1อะ 4-1อะ ไหวหรือเปล่า เอาไหวหรือเปล่า ไม่ไหวอะดิ 4-1อะ โอเค จบเมื่อกี้ทุกคน เกมนี้เกือบ30 นาที โอ้ ทำไมการเล่นมูราดมันเหนื่อยอย่างงี้ทุกคน มูราดในแบบนี้มันก็เหนื่อยอย่างเงี้ยนะทุกคน ใจมันต้องรักนะ มันถึงจะเล่นได้นะ โอเคสำหรับแนวทางการเล่นมูราดก็ประมาณนี้นะครับ ผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม